แต่ดูหลายคนหน้าตาหน้าตาชื่นบานนะ
ใช่ก็เห็นประชาชนไปยืนต่อคิวกันเบิกออกมาเลยนะครับเข้าพร้อมเพย์ก็แปลว่าเข้าบัญชีนั่นแหละนะครับแล้วก็สามารถดึงเงินออกมาได้นะครับใช้ทำอะไรก็ได้
ครับ อืม อืม ครับ
นะฮะ อย่างที่ถ้าถามว่าเป็นกังวลจะเอาไปใช้หนี้
อืม
แม้ผมไม่เห็นด้วยแต่ถ้าเขาไปใช้แล้วชีวิตเขาดีขึ้นน่ะ
เออ
ก็ใช้ไปเถอะอันนี้ผมก็ถือว่าเป็นการส่งเงินกลับ
อืม ครับ
นะครับเข้าสู่มือของประชาชนเพื่อทำให้สภาพคล่อง
อืม
นะครับในทางเศรษฐกิจเขาดีขึ้น
อืม
ต้องรอว่าการคำนวณนะครับผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันจะมากกว่าที่ประเมินไว้หรือไม่นะฮะประเมินกันไว้อยู่ที่ประมาณ
อืม ครับ
ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
อืม
นะครับถ้าทำได้มากกว่านั้น นะครับก็จะถือว่า ประสบความสำเร็จทั้งสองด้านก็คือได้ช่วยเหลือประชาชนแน่ๆอันนี้มันเป็นหน้าที่ของทุกรัฐบาลที่ต้องทำกับอีกด้านหนึ่งก็คือถ้าก่อให้เกิดประโยชน์ในทางเศรษฐกิจ
ครับ อา ครับ
มากขึ้น
อืม
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์
อืม
นะครับยิ่งถ้าคนเอาเงินตรงนี้รวมๆกันแล้วก็แทนที่จะไปซื้อเครื่องมืออุปโภคบริโภคเนี่ยแต่ไปซื้อเครื่องมือเพื่อใช้ในการ
ครับ อืม
ทำมาหากินได้เนี่ยไอ้ตรงนี้จะก่อให้เกิดผลประโยชน์ในทางเศรษฐกิจระยะยาวขึ้นนิดนึง
อืม ครับ